สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจุนขอนำเสนอ ถอดบทเรียนความสำเร็จ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลแปลงนางสาวน้ำผึ้งบุญตัวบ้านห้วยหลวงหมู่ที่ หก ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา แปลง เอช แอล เอ็ม ขนาดพื้นที่ สาม ไร่ สภาพพื้นที่ก่อนดำเนินโครงการเดิมเป็นแปลงนาข้าวสภาพที่ดินเป็นดินเหนียว กระบวนการจัดสรรพื้นที่ในแปลงโคกหนองนา แบ่งเป็นพื้นที่โคกคันนาทองคำปลูกไม้ห้าระดับหนองน้ำโดยขุดเป็นสระเพื่อกักเก็บน้ำมีการขุดคลองไส้ไก่รอบบริเวณและพื้นที่นาข้าว กิจกรรมภายในศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาแปลงนางสาวน้ำผึ้งบุญตัว แปลงสาธิตการปลูกข้าวอินทรีย์ แปลงผักสวนครัวปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลาในสระกักเก็บน้ำ การเลี้ยงไก่ การปลูกไม้ห้าระดับในพื้นที่คันนาทองคำ มีการเอามือสามัคคีร่วมกันพัฒนาพื้นที่แปลงโคกหนองนาและให้ความรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลแก่ครัวเรือนรอบพื้นที่แปลงโคกหนองนา ปัญหาและแนวทางแก้ไขการดำเนินงานโคกหนองนาพบปัญหาสภาพพื้นที่เป็นดินเหนียว ทำให้ช่วงแรกปลูกไม้ผลและผักสวนครัวได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควร จึงแก้ไขปัญหาด้วยการปรับสภาพพื้นที่ดิน ด้วยการห่มดินให้กับไม้ผลและใช้ปุ๋ยหมักอินทรีย์กับพืชผักสวนครัว พื้นที่โคกหนองนาโมเดลสามารถทำประโยชน์ด้านเกษตรผสมผสานได้อย่างดี มีแหล่งกักเก็บน้ำที่ดีสามารถปลูกไม้ผลและพืชผักสวนครัวได้ตลอดปีผลผลิตจากโคกหนองนาที่สามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับตนเองและสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้แก่คนในชุมชนทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน